ตุ๊กบ่ได้กิ๋น บ่มีใผเอาไฟต๋ามส่องต๊อง ตุ๊กบ่ได้ย่อง ปี้น้องจั้งดูแควนครับผม วันนี้มาแนวป๋าน้อยนะครับ ป๋าวิทย์ขอกิ๋นหรูอยู่แพงหยังน้อยครับผม กำกิ๋นเมืองก็บ่ฮู้จะกิ๋นหยัง กำกิ๋นไทยก็กึ๊ดบ่ออกครับ แนวญี่ปุ่นเลยครับวันนี้ วันนี้ป๋ามากิ๋นซูชิครับผม <laughs> เป๋นซูชิเนื้อดักแด้ครับผม กับซูชิจิ้งหรีดนะครับเนาะ ซึ่งเป๋นอาหารญี่ปุ่นครับ ตี้ก่ำลังฮิตฮอตมากตี้สุดครับผม อันนี้คือซูชิดักแด้ครับผม หรือว่าเป๋นหนอนใบหม่อนนะครับเนาะ วันนี้ขอกินหรูอยู่แพงหน่อยไม่ว่ากันนะ เดี๋ยวเรามากีบยอกกันเลยครับผม อันนี้คือซูชิหนอนดักแด้ครับผม <laughs> เอา ผ่อแล้วครับ สุดยอดครับ วันนี้อาหาร ปัดโธ่ ไม่มีใครเท่าหรอกความหรู <laughs> อันนี้ก็เป๋นซูชิจิ้งหรีดครับผม ซูชิจิ้งหรีด สุดยอดครับ สุดยอด กรอบนอกนุ่มในครับ กรุบกรอบ ไส้จิ้งหรีดแตกในปากตุ๊บๆ ตับๆ <laughs> เอายกมาเป๋นแผงเลยครับผม เพราะว่าถ้าขอกิ๋นหรูอยู่แพงหน่อยครับ โอ้ย ใส่ไปเลยครับผม หอละเหมาะขนาดครับ อื้อหือ ไส้ข้างในเนี่ยแตกใส่แก้มตุ๊บๆ ตับๆ เลยครับผม <laughs> โอ้ วันนี้มาแนวหรูครับ บ่ปะกั๋นละ จิ้นสงจิ้นส้มนี่นะ ยั้งก่อนเนาะ